ไซต์ที่ได้มาไม่มีอะไรเลยไซต์เปล่าๆสุดท้ายเว็บไซต์นั้นก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะเลือกทำ BCO เพราะว่ามีประสบการณ์ โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงสต็อกของหรือว่าเสี่ยงหาซื้อของเอง ทีมงานสอนงาน สอนการตลาดให้เราได้รู้ช่องทางการทำตลาด ให้เราได้รู้วิธีการในการสร้างตัวตนทำ BCO สำเร็จแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโอศิริรัตน์เจริญผลค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจอาหารสัตว์อยู่นะคะ เคยทำออนไลน์มาแล้ว 6 ปีค่ะ และเคยพลาดซื้อสินค้าเกี่ยวกับความงามนะคะ โดยการสต็อกของเองค่ะ แต่ว่าบริษัทบอกว่าจะมีเว็บไซต์ให้ลงทุน 35,000 บาท ก็จ่ายเงินไปค่ะ ได้สินค้ามา แต่ว่าเว็บไซต์ที่ได้มาไม่มีอะไรเลย เราต้องทำเองทุกอย่าง เป็นเว็บไซต์เปล่าๆ สุดท้ายเว็บไซต์นั้นก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เพราะว่าไม่มีใครสอนงาน ไม่มีใครตามงาน ไม่มีการต่อเนื่องของงาน สุดท้ายสินค้าที่ได้มาก็ต้องทิ้งไป เพราะว่ามีบางอย่างที่เราไม่ได้ทาน ที่เลือกทำ BCO เพราะว่าศึกษามาแล้วว่า บริษัทก่อตั้งมาแล้ว 16 ปี มีประสบการณ์ มีความรู้ด้านเครื่องสำอางด้านความงามที่เขาคัดสรรสินค้าดีๆมาให้เราแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงสต็อกของหรือว่าเสี่ยงหาซื้อของเองว่าจะผ่านคุณภาพหรือไม่ผ่าน และ BCO ก็มีให้เราครบวงจรเลยนะคะ เป็นบริษัทที่มั่นคง เชื่อถือได้ค่ะ ที่สำคัญคือช้อปปิ้งที่เดียวมีให้ครบจบเลยค่ะ BCO ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมาก โดยที่มีเว็บไซต์ให้เรา มีสินค้าให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปหาเอง มีคอนเทนต์ดีๆ ให้เราไว้คอยโพสต์ มีทีมงานสอนงาน สอนการตลาดให้เราได้รู้ช่องทางการทำตลาด ให้เราได้รู้วิธีการในการสร้างตัวตนทำ BCO สำเร็จแน่นอนค่ะ เพียงแค่เราให้เวลาและพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาค่ะ มีที่ปรึกษาทางการตลาด ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังหางานออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นหารายได้เสริม หรือว่าหารายได้หลัก มาลองเรียนรู้และเริ่มทำงานกับ BCO ค่ะ BCO ช่วยคุณได้นะคะ โอกาสดีๆมาถึงมือแล้ว อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ เริ่มก่อนสำเร็จก่อนรวยก่อนค่ะ ท่านใดที่สนใจธุรกิจ ติดต่อโอได้เลยนะคะ 095-631-9666 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำและยินดีบริการค่ะ